สวัสดีค่ะ ชื่อดารารัตน์นิยมรัตนานะคะ เป็นเกษตรกรอยู่ที่บ้านสวนข้าวกล้องข้าวแกงอำเภอเขาสมิงนะคะ วันนี้โบจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ แหนแดง แล้วก็การเพาะขยายพันธุ์แหนแดงนะคะ ที่ใช้กันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่ 2 สายพันธุ์ คือ Azolla pinnata แล้วก็ Azolla microphylla นะคะ ซึ่ง Azolla pinnata เนี่ยมันเป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วในประเทศไทย แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการนำมาใช้ประโยชน์ในการทำปุ๋ย เนื่องจากว่า มันจะเจริญเติบโตได้ช้า แล้วก็มีขนาดเล็กนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาก็ไปนำพันธุ์เข้ามา คือ Azolla microphylla เนี่ยแหละ เพื่อที่จะมาคัดเลือกพันธุ์ แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์ให้มันเหมาะกับการนำไปใช้ของเกษตรกรมากขึ้นนะคะ แหนแดงสายพันธุ์ Azolla microphylla เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วนะคะ มีปริมาณโปรตีนสูงถึงประมาณ 10-30% โดยน้ำหนักแห้งเลย ก็นอกจากนำไปใช้ในการ ผสมดิน เพื่อที่จะปลูกพืชแล้วเนี่ยยังสามารถนำไปใช้เป็นแหล่งโปรตีนให้กับอาหารสัตว์ด้วยนะคะ วิธีการ เพาะขยายพันธุ์เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบไม่ยุ่งยากมากนักนะคะ ก็คือจะมี ถาดอย่างนี้นะคะนี่เขาเรียกว่าถาดใส่ทรายแมวนะคะ มันจะไม่สูงมากนัก เนื่องจากว่าแหนแดงเนี่ยเป็นพืชน้ำตื้น สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่แบบดินหมาดๆหรือว่าน้ำตื้นๆได้ดี เพราะว่ารากของแหนแดงเนี่ยมันจะสามารถ ไปหาอาหารในดินได้ดีกว่าบริเวณที่เป็น น้ำลึกๆนะคะ มีภาชนะแล้วก็จะมีดินนะคะ ดินอันนี้เราใช้ดินลูกรังที่อยู่ในพื้นที่นี้เองนะคะ ก็จะมี มูลสัตว์ ในที่นี้เนี่ยโบใช้มูลวัวเป็นแหล่งอาหารสำหรับแหนแดง เนื่องจากว่าแหนแดงมันก็เป็นพืชน้ำเนาะก็ต้องการปุ๋ยด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อัตราส่วนที่จะใช้ก็คือดิน4ส่วนต่อปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะ ผสมกันแล้วก็มี แม่พันธุ์แหนแดงที่เราจะนำมาใช้ในการขยายพันธุ์นะคะ เมื่อเราเตรียมดินใส่ภาชนะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ผสม ปุ๋ยคอกเนี่ยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไป แบบนี้นะคะ อัตราส่วน4ต่อ1เนาะดิน4ส่วนต่อปุ๋ยคอก1ส่วน หลังจากนั้นเราก็นำไปเติมน้ำนะคะ น้ำทั่วๆไปนี่แหละ บางทีเราเติมน้ำไปมันก็จะมีดินมีมูลสัตว์อะไรเงี้ยฟุ้งอยู่นะคะ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วเราค่อยเอาแม่พันธุ์แหนแดงไปใส่ ประมาณ 5-10 วันเนี่ยก็จะกระจายเต็มพื้นที่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ในอ่างขนาดใหญ่ แต่เรามีปริมาณแม่พันธุ์ที่เป็นแหนแดงน้อยเนี่ย เราอาจจะจำกัดพื้นที่ในการขยายพันธุ์ของแหนแดงก่อน อย่างเช่น โบก็จะกั้นครึ่งใช้ท่อ PVC หรือว่าท่อนไม้อะไรก็ได้ที่พอจะจำกัดพื้นที่การเจริญของแหนแดงให้มันอยู่แค่ครึ่งเดียวก่อน มันก็จะเจริญได้เร็วกว่านะคะ หลังจากนั้น ก็ค่อยๆขยับไม้ออกไปเรื่อยๆเพื่อให้แหนแดงเนี่ยเจริญต่อไปเรื่อยๆนอกจากจะช่วยให้แหนแดงเจริญได้เร็วแล้วเนี่ยมันยังช่วยจำกัดพื้นที่ของแหนเป็ดไม่ให้เจริญเร็วไปกว่าแหนแดงของเราด้วยนะคะซึ่งมันจะเป็นปัญหาที่เราต้องมาคอยคัดแยกเพิ่มความยุ่งยากในการคัดแยกยิ่งขึ้นถ้ามีแหนเป็ดปนเยอะจนเกินไปนะคะแต่ถ้าเราเป็นกระชังขนาดใหญ่หรือว่าเป็นขอบปูนเป็นอะไรเงี้ยตามแต่ที่วัสดุที่เราจะมีที่บ้านนะคะเราก็เจาะรูให้มัน สูงจากฐานด้านล่างเนี่ยประมาณสัก 15-20 เซนนะคะเวลาที่ฝนตก น้ำมันจะได้ไม่พัดเอาแหนแดงของเราออกไปนอกกระชังนะคะวิธีการที่จะนำไปใช้ประโยชน์เนาะก็อาจจะนำแหนแดงที่มันเจริญเต็มที่แล้วเนี่ยไปตากแดดไว้ประมาณสัก2 วันแล้วก็ นำแหนแดงแห้งนะคะจำนวน30 กรัมไปผสมกับดิน1 กิโลกรัมเพื่อใช้ในการเพาะปลูกพืชปัจจุบันเนี่ยเขามีการนำไปใช้ผสมดินในการอนุบาลพืชที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยเพราะว่าพืชที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะระบบรากระบบท่อลำเลียงต่างๆยังไม่สมบูรณ์เวลาที่เราใช้ปุ๋ยเคมี ในระยะอนุบาลกับพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยอาจจะทำให้พืชที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยตายได้นะคะเราก็สามารถนำแหนแดงเนี่ยไปผสมดินเพื่อที่จะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหลังจากที่เอาออกมาจากขวดเพาะเลี้ยงแล้วเนี่ยค่ะในระยะแรกๆในระยะเริ่มต้นได้แหนแดงจะค่อยๆปล่อยไนโตรเจนออกมาให้พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะว่าในโพรงของแหนแดงเนี่ยค่ะแหนแดงมันจะมีใบ2ชั้นชั้นบนจะเป็นใบเล็กๆสีเขียวๆส่วนชั้นที่2เนี่ยมันจะเป็นใบใสๆแล้วมันจะมีช่องว่างที่เป็นโพรงซึ่งเป็นที่อยู่ของ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่มีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเราเอาแหนแดงไปใช้ในนาข้าว สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินในแหนแดงเนี่ยมันก็จะตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาให้ต้นข้าวของเราด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเจ้าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่มันอาศัยอยู่ในโพรงของแหนแดงเนี่ย มันจะมีกลุ่มที่เรียกว่านอสตอกซึ่งนอสตอกเนี่ยมันจะผลิตสารข้นเหนียวชนิดพิเศษที่เรียกว่าเป็นสารโพลีแซคคาไรด์ซึ่งมีคุณสมบัติในการเชื่อมเม็ดอนุภาคของดินอนุภาคเดี่ยวๆอะค่ะให้รวมตัวเป็นเม็ดดินที่มีโครงสร้างที่พืชรากของพืชสามารถชอนไชได้หรือว่าพืชหัวพืชที่ลงหัวเนี้ยค่ะสามารถเจริญเติบโตได้ดีก็คือมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะเราสามารถใช้แหนแดงเนี้ยร่วมกับปุ๋ยเคมีเพื่อ จะลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้ปุ๋ยเคมีให้ดียิ่งขึ้นอย่างที่บอกคือมันนอกจากมันจะช่วยตรึงไนโตรเจนแล้วเนี่ยมันยังช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินด้วยนะคะ ใน ในนาข้าว1ไร่เนี่ยก็อาจจะใส่ไปสัก10-30 กิโลต่อไร่ก็ได้ แล้วก็ประมาณสัก 10-15 วันเนี่ยมันก็จะขยายเต็ม ถ้าขยายเต็มในพื้นที่1ไร่เนี่ยมันจะได้แหนแดงประมาณ3ตัน 3 ตันน้ำหนักสดหรือ 150 กิโลกรัมน้ำหนักแห้ง ซึ่งจะมีปริมาณไนโตรเจนเทียบเท่ากับยูเรียประมาณ 7-10 กิโลกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับข้าวที่จะนำไปใช้ประโยชน์แล้วนะคะ ต่อไร่เนาะค่ะ ก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่เรามักจะพบบ่อยๆในการขยายพันธุ์แหนแดงนะคะ ก็คือการเจริญของแหนเป็ด ซึ่งมักจะมากับน้ำทั่วๆไปที่เรานำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงแหนแดงเนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง มันจะแย่งพื้นที่การเจริญของแหนแดง ซึ่งทำให้แหนแดงของเราเนี่ยเจริญได้ไม่เต็มที่หรือว่าอาจจะตายได้ในกรณีที่มีแหนเป็ดเจริญมากเกินไปนะคะทำให้เวลาที่เราแยกขยายพันธุ์แหนแดงเนี่ยเราต้องพยายามคัดแหนเป็ดออกด้วยนะคะวิธีการคัดแยกแหนเป็ดง่ายๆ อย่างที่โบใช้ก็คือใช้วิธีการลดน้ำ ลดปริมาณน้ำในกระชังหรือว่าในอ่างนะคะ ให้มันเหลือแค่ดินพอหมาดๆเพราะว่าเนื่องจากว่าแหนแดงอ่ะมันเป็นพืชน้ำตื้น มันจะสามารถเจริญได้แม้แต่ดินที่ไม่ได้มีระดับน้ำสูงอะไรเงี้ยค่ะเป็นดินหมาดๆมันก็เจริญได้ แต่ว่าแหนเป็ดอ่ะมันจะเจริญไม่ได้ พอลดน้ำไปจนแห้งปุ๊บแหนแดงจะยังอยู่ แต่ว่าแหนเป็ดอ่ะจะตาย แล้วเราค่อยเติมน้ำเติมปุ๋ยเข้าไปใหม่แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แหนแดงขยายพันธุ์ต่อไป ก็เป็นวิธีการคัดแยกพันธุ์แหนแดงแบบง่ายๆที่โบทดลองใช้เนาะ ค่ะ